สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์ สำหรับคนที่เกิดปีมะโรง ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือปี สองพันยี่สิบสาม การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน ไพ่การเงินเข้ามาสถิตอยู่ในตำแหน่งของคนที่เกิดปีมะโรง เป็นไพ่ที่ดีนะคะ เรื่องงาน เรื่องธุรกิจ เรื่องการลงทุนต่างๆ เป็นไพ่ที่เกิดโอกาสแล้วก็มีพลังนะในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชายตำแหน่งนี้ให้ระวัง จะมีปัญหาความขัดแย้งกัน หรือถูกหาเรื่องได้ง่ายนะ ฉันต้องรอบคอบนิดนึง เรื่องของการทะเลาะวิวาท เรื่องของความขัดแย้งอาจจะเกิดขึ้นไม่ว่าเราจะมีปัญหากับใคร หรือว่าจะมีคนนำความเดือดร้อนมาให้นะคะ ก็อาจจะเข้ามาด้วยนะคะ เรื่องสัญญาเรื่องของการค้ำประกันต่างๆ ต้องระวัง และตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้อาจจะมีปัญหาการทำงานบ้าง หรือให้งานยากๆ ให้กับคนที่เกิดปีมะโรงอะนะ แต่ถือว่าจะยังส่งผลดีอยู่นะคะ แล้วก็ถ้ามีปัญหากันก็เป็นปัญหาระยะสั้น ยังสามารถปรับความเข้าใจกันได้ และยังส่งผลดีกับเรื่องของงานนะคะ และตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้าอาจจะเป็นเดือนที่มีการต่อเติมซ่อมแซมนะคะ หรือการปรับปรุงแม้แต่การยกย้ายเกิดขึ้น แต่ถ้าเดือนนี้ไม่มีเรื่องของการแบบต่อเติมซ่อมแซมยกย้ายให้ระวัง คนในบ้านจะมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง หรือมีคน เข้ามาหาเรื่องอะนะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นเพื่อนบ้าน นะ อันนี้ให้ระวังด้วย แล้วก็เอกสารเรื่องบ้าน อันนี้ต้องตรวจสอบให้ดีเรื่องร้านอีกนะคะ อันนี้ก็ต้องตรวจสอบให้ดีนะ แล้วก็ไปดูนะคะ ในตำแหน่งนะ ตรงไหนที่เป็นรอยแตกรอยรั่วรอยร้าวให้ไปทำการแก้ไขซะ รักษาความปลอดภัยในตัวบ้านตัวร้านให้ดี พยายามอย่าให้คนแปลกหน้านะคะ เข้ามานะคะ โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต ตำแหน่งต้นไม้ควรที่จะตัดตกแต่งให้ต่ำลงไป นะ จะทำให้เรื่องของการงานนะคะ ได้เข้ามาง่ายมากกว่านี้ ถ้าคนในบ้านนะคะ ไม่มีปัญหาปากเสียงกันน่ะ ก็จะได้งานยาก แล้วก็มีปัญหาการทำงานตลอดเวลาเลย ฉะนั้นให้ไปแก้อย่างที่พูดไป ตรงไหนที่เป็นรอยร้าวรอยแตกให้ไปทำการปรับปรุง ตำแหน่งไหนนะ ที่ปลูกต้นไม้เอาไว้ อย่าให้สูงบังหน้าบ้านหรือหน้าร้าน ให้พยายามเคลียร์ทางข้างหน้าบ้านหรือหน้าร้านน่ะ ให้โล่งโปร่งสบาย อันนี้จะดีนะคะ และตำแหน่งของญาติพี่น้องนะคะ ตำแหน่งนี้ญาติพี่น้องอาจจะอยู่ไกลแหละนะ แต่ก็ยังเป็นตำแหน่งที่อาจจะยังส่งผลดีอยู่นะคะ ก็ให้ไปพยายามปรับความสัมพันธ์กันบ้างนะคะ คือบางคนที่ญาติอยู่ไกลมาก ไม่ค่อยปฏิสัมพันธ์กันเท่าไหร่อ่ะ อาจจะต้องไปถ่ายถามกันบ้าง หรืออาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องที่นะที่ต้องไปจัดการร่วมกันด้วยนะคะ ในตำแหน่งของบริวาร ก็เป็นตำแหน่งนะคะ ที่ส่งผลดีนะคะ คือบางคนนี่มีบริวารมากกว่าหนึ่งคน อันนี้มองว่าบริวารจะเสริมดวง หรืออาจจะเป็นเดือนที่เราต้องเปิดรับบริวารใหม่ๆ เข้ามาช่วยเหลืองานด้วย นี่ก็ถือว่าเกิดโอกาส ในตำแหน่งของลูกหรือหลาน เป็นเดือนที่จะมีข่าวดีนะ อาจจะมีความสำเร็จด้านการเรียน ความสำเร็จด้านการงาน สอบชิงทุนบรรจุนะคะ ได้นะ แล้วก็ประกวดแข่งขันอะไรนะคะ ก็มีโอกาสที่จะถูกคัดเลือกด้วย ฉะนั้นถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดี บางทีลูกหลานมีข่าวดี งานมงคลงานวิวาห์นะคะ ในตำแหน่งของเพื่อนนะคะ ก็ให้ไปปรับความเข้าใจกัน อาจจะมีปัญหาความไม่ลงรอยกันนะคะ อาจจะมีการขัดแย้งกันเกิดขึ้น อันนี้ให้ไปรอบคอบนะคะ ในตำแหน่งของการช่วยเหลือคนที่เกิดปีมะโรง ต้องลุกขึ้นมาช่วยเหลือตัวเอง นะคะ แล้วก็ต้องแก้ไขปัญหาด้วย ไม่ควรให้คนอื่นลิขิตชะตาชีวิตของเรา และไม่ควรรอการช่วยเหลือจากใคร ควรที่จะลิขิตชีวิตตัวเอง แล้วก็ลุกขึ้นมาแก้ไขปัญหานะคะ ก็ยังเป็นเดือนที่ยังเหนื่อยนะ กับคนที่เกิดปีมะโรงอยู่ โดยเฉพาะอาจจะเป็นเดือนที่มีความคิดที่จะปรับปรุงบ้าน ปรับปรุงร้านนะคะ ทุบเก่าสร้างใหม่ มีตำแหน่งของที่นะ บางคนมีที่ไว้นะคะ ก็อาจจะมีการไป ไปถางหญ้านะคะ หรือว่าไปมีเรื่องของการถมที่ถมทางก็ได้ ก็อาจจะมี เรื่องนี้ที่ต้องมาจัดการนะคะ หรือบางคนจะซื้อจะขายแหละ มันก็อาจจะมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจหลายเรื่องนะคะ แต่ก็มองว่านะก็ยังเป็นเดือนที่ยังส่งผลดีอยู่ และไพ่ยิปซีเขาบอกว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้น ค่าใช้จ่ายการเงินที่หมุนออกไปอ่ะ มันจะได้กลับมาหมด มันเป็นการเงินที่จ่ายออกไปแล้วเกิดประโยชน์สำหรับคนที่เกิดปีมะโรงอ่ะนะคะ การทำงานนี้ขึ้นไพ่ปัญหานะ ถือว่าเดือนนี้งานค่อนข้างที่จะเหนื่อย และก็หนักกับคนที่เกิดปีมะโรงนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานเช้ามากขึ้น การทำงานค่ำมากขึ้น หรืออาจจะมีการขยับขยายนะ ในเรื่องของช่วงเวลาเข้ามาก็ได้ จะมีงานยากๆให้เราต้องทำ เรื่องของการที่ต้องไปแก้ไขงานหลายรอบ หรือต้องไป วิ่งนะ ในเรื่องของการทำงานนะคะ ต่างๆอาจจะเข้ามาด้วย แล้วตำแหน่งของเพื่อน หรือตำแหน่งของหัวหน้าเนี่ยนะคะ ก็อาจจะเข้ามาสร้างปัญหาให้คนที่เกิดปีมะโรงต้องไปแก้ไขนะคะ การทำงานนะคะ ในช่วงเดือนนี้บ้าง แต่ถือว่าจะแก้ไขไปได้ และก็ได้รับการตอบรับหรือได้รับการช่วยเหลือเป็นอย่างดี เดือนนี้มีอิทธิพลของไพ่การปรับเปลี่ยนหรือการโยกย้ายเข้ามาด้วยนะคะ ฉะนั้นถือว่านะคะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างมันจะยังส่งผลดีกับคนที่เกิดปีมะโรงนะคะ สิ่งที่อยากจะเตือนก็คือให้ควบคุมเรื่องของอารมณ์และการอย่าใจร้อน เพราะเดือนนี้เป็นเดือนที่พร้อมจะปะทะเลยนะ กับผู้ใหญ่ด้วย กับหัวหน้าด้วย กับเพื่อนด้วย อันนี้ให้ไประวัง ส่วนในเรื่องของการเงินที่มองว่าขึ้นเจ็ดเหรียญ เดือนนี้การเงินก็เข้าหา แล้วก็มีเรื่องของการลงทุนที่เกิดกำไร หรือคนที่ทำงานประจำนะคะ เรื่องของรายได้การเงินก็ยังส่งผลดีอยู่ แต่จะเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่าย เพราะว่าตำแหน่งที่มีการซ่อมบ้าน ซ่อมร้าน หรือการต่อสัญญา หรือการโยกย้ายเข้ามานะคะ ทำให้เรื่องของการเงินอาจจะรั่วไหลออกไป รวมถึงเรื่องที่เรื่องทางอ่ะอาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้ด้วยนะคะฉะนั้นเรื่องของการเงินนี่ยังมีค่าใช้จ่ายอยู่ อันนี้ให้ไปควบคุมละกันนะคะ แล้วก็นะคะปัญหาความขัดแย้งด้านผลประโยชน์นี้อาจจะเข้ามานะ ส่วนคนไหนเนี่ยที่กำลังจะหาช่างมาทำบ้าน มาทำร้านต้องคุยกันให้รู้เรื่อง และก็ต้องมีช่วงเวลาการทำให้ชัดเจน เรื่องของการเงินงบประมาณก็ต้องชัดเจนด้วยไม่งั้นมันจะบานปลาย มันจะคุยกันไม่จบ เดือนนี้ถ้าเกิดว่าการเงินก็ให้ไประวังตรงส่วนนี้ แล้วก็สิ่งที่อยากจะเตือนก็คือไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงิน นะคะอันนี้ให้หลีกเลี่ยง แล้วเรื่องของการค้ำประกันต่างๆก็ไม่ควรนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดมีโอกาสพบรัก อาจจะพบรักต่างวัยนะคะ หรือว่าคนเก่าๆอาจจะกลับเข้ามาอีกรอบหนึ่ง เป็นความรักที่มีโอกาสสำหรับคนโสด ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาอาจจะมีปัญหากันมาก่อนนะ แล้วก็เดือนนี้ก็ยังมีปัญหากันอยู่ แต่จะกลับมาปรับกันได้ เพราะยังเป็นความรักที่ยังรักกันอยู่นะคะ ความรักก็จะกลับมาหวานชื่นมากยิ่งขึ้นสำหรับคนที่เกิดปีมะโรงด้วย สุขภาพร่างกายอยากให้ระวังนิดนึง คือบางคนอยู่ในช่วงเดือนที่นอนไม่เพียงพอนอนน้อยนะคะ แล้วก็มีอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อด้วยนะ แล้วก็การทำงานของลำไส้ก็ไม่ค่อยดีนะคะ ระบบทางเดินหายใจสมองและปลายประสาทนี่คือมาจากการนอนน้อยนะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของโรคเครียดด้วย ปัญหาด้านสายตานะคะ แล้วก็นะคะอาจจะมีการทำงานของตับหรือฮอร์โมนไม่ค่อยดีนะคะ เรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อหรือการทรงตัว อันนี้ต้องระวัง แล้วก็ยังอิทธิพลของไพ่การผ่าตัดด้วย คือบางคนน่ะ ขับรถช่วงเช้ามืดหรือช่วงค่ำเนี่ยอย่าขับเร็วนะ ถ้าขับเร็วจะเกิดอุบัติเหตุ และอาจจะมีเรื่องของการผ่าตัดเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของตัวเองที่ต้องไประวังนะ สุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดด้วยนะคะ ซึ่งก็ต้องไปเตือนกันหรือไปดูแลให้ดี แล้วการขยายตัวนะคะของเนื้องอกต่างๆ ต้องระวังนะ โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีมดลูกช่วงล่าง คุณสุภาพบุรุษเหมือนกันนะคะ ต้องไปดูแลใส่ใจตัวเองให้มากๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะ ว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไร คนที่เกิดปีมะโรงวันอาทิตย์ถือว่าเด่นนะคะ การงานการเงินถือว่ายังเป็นเดือนที่เกิดโอกาสมากๆ รวมถึงอาจจะเป็นเดือนที่ได้เจอคนเก่าๆ หรือการเงินที่เคยลงทุนเอาไว้ก่อนหน้านี้ก็มีโอกาสที่จะเกิดกำไรนะ กลับเข้ามาในช่วงนี้ด้วย ฉะนั้นถือว่างานเงินดี ความรักก็เป็นรักต่างวัยนะ หรือคนเก่าๆอาจจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ก็เป็นความรักที่ดีนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์นะคะ เป็นเดือนที่การทำงานค่อนข้างยากนะ อาจจะมีการแข่งขันค่อนข้างสูงนะ อาจจะเป็นเดือนที่เราต้องลงไปแก้ไขปัญหานะคะ หรือค่อนข้างอุปสรรคค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แต่ถือว่าจะแก้ไขปัญหาไปได้นะ แต่จะเหนื่อยมากงานช่วงนี้นะคะ ฉะนั้นการทำงานยากแต่ประสบความสำเร็จนะ อาจจะต้องมุ่งมั่น นะคะให้เยอะๆหน่อยหรือต้องเข้าหางานให้เยอะๆส่วนการเงินนี่รายได้มาจากงานถือว่าปัญหาด้านการเงินแต่ยังแก้ไขได้เหมือนกันแต่มันอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เราต้องแบบไปแก้ไขในเรื่องของงานบ้างหรือว่ามีค่าใช้จ่ายในตำแหน่งของตัวบ้านบ้างหรือสถานที่ที่เราไปติดต่องานบ้างแต่ถือว่าไม่เสียหายอะไรนะคะก็มองว่าปัญหาต่างๆก็ยังเกิดโอกาสแหละหรือปัญหาการเงินก็ยังแก้ไขไปได้นะคะส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องให้ไปปรับกันอาจจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันคนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคารนี้ต้องระมัดระวังเลยเป็นเดือนที่ต้องใช้ความอดทนอย่างมากๆนะคะเพราะจะมีปัญหากับเรื่องของการทำงานอาจจะมีปัญหากับเพื่อนมีปัญหากับหัวหน้าหรือมีคนนำความเดือดร้อนมาให้เรื่องของความขัดแย้งเรื่องของการทะเลาะวิวาทนะคะจะเข้ามาโดยเฉพาะเดือนนี้เอกสารต่างๆ ต้องระมัดระวังตรวจสอบให้ดีห้ามวิพากษ์วิจารณ์ใครไม่งั้นมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นการเงินก็ค่าใช้จ่ายเยอะกว่าทุกวันแล้วก็มีโอกาสถูกหลอกถูกโกงด้วยรวมถึงไม่ควรให้ใครยืมเงินหรือไม่ควรไปค้ำประกันให้ใครอันนี้ให้หลีกเลี่ยงส่วนเรื่องของความรักคนวันอังคารไม่เด่นส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะความรักก็จะมีปัญหากันอาจจะมีความหึงหวงกันแล้วก็อาจจะถึงขั้นลงไม้ลงมือกันเลยฉะนั้นต้องระวังให้มากที่สุดสุขภาพก็ไม่ค่อยดีนะคะคนวันอังคารมีโอกาสที่จะมีเรื่องให้บาดเจ็บหรือผ่าตัดนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธนะคะถือว่ายังส่งผลดีกับเรื่องของการทำงานอยู่โดยเฉพาะคนที่ทำงานด้านการเงินบัญชีมีโอกาสที่จะก้าวหน้าหรือคนที่ทำงานประจำนะคะงานอาจจะยุ่งแต่ถือว่าจะเกิดโอกาสนะหรือก้าวหน้านะมันส่งผลดีกับเรื่องของการเงินนะคะฉันมองว่างานยังดีเงินก็ยังเพิ่มนะคะแล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่มีโชคนะในเรื่องของการเงินหรือรายได้เข้ามามากกว่าหนึ่งทางด้วยคนไหนที่กำลังจะไปทำเรื่องกู้เงินจะได้หรือวางแผนที่จะไปยืมเงินนะคะก็ถือว่าจะมีข่าวดีนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดเข้ามามากกว่าหนึ่งคนนะแต่ถือว่ามีโอกาสจะพัฒนาส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่อาจจะมีปัญหากันบ้างแต่ยังปรับกันได้นะคะ คนวันพุธนี่อยากจะเตือนเรื่องการค้ำประกัน นะคะถ้าเกิดว่าเงินใช้จ่ายไม่พออยู่แล้วก็อย่าไปให้ใครยืมเงินไม่งั้นอ่ะมันจะทำให้ตัวเองมีภาระหนี้สินเพิ่ม คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีนะคะถ้าทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของที่หรือที่ดินน่ะอสังหาริมทรัพย์ต่างๆอันนี้มองว่าถูกโฉลกแต่ถ้าไม่ได้ทำธุรกิจด้านนี้การทำงานหรือการขยับขยายหรือการเคลื่อนไหวอะไรต้องระวัง ยังเป็นช่วงที่เหมือนกับยังมีโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดหรือความคลาดเคลื่อนได้ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะจะทำให้เรื่องของการทำงานส่งผลดีมากขึ้น แล้วก็ระมัดระวังเรื่องของความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานด้วยนะคะโดยเฉพาะคนไหนเนี่ยที่ต้องไปติดต่องานนอกสถานที่นะคะต้องนัดกับเพื่อนให้ดีนะหรือต้องนัดเวลานะคะให้ชัดเจนไม่งั้นมันจะคลาดเคลื่อนแล้วก็ส่งผลลบแล้วก็เกิดความผิดพลาดนะคะคือนัดกันแบบไปไม่ตรงกันนะอันนี้อาจจะเข้ามานะ ส่วนเรื่องของการเงินก็ค่าใช้จ่ายยังมากอยู่ โดยเฉพาะอาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการซ่อมบ้านนะคะ หรือมีการทำบ้านให้สูงขึ้นปูกระเบื้องนะ หรือการถมที่นะ นี่ก็ถือว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้นะคะ บางคนก็เป็นช่วงที่มีความคิดที่จะนำที่นะคะ ไปนะเข้าจำนอง หรือว่ามีความคิดที่จะขายนะคะ ถามว่าจะสามารถนะคะขายได้ไหม คือขายได้แหละเงินมันขึ้นแล้วนะคะ แต่ถือว่าถ้าไม่รีบร้อนก็อย่าพึ่งนะ ให้รอดูสถานการณ์ไปก่อน คือบางคนน่ะมีความคิดจะไปซื้อที่ ถามว่าซื้อได้ไหม ก็ซื้อได้นะคะ แต่ก็ต้องไปดูด้วยว่าที่เนี้ยคือติดติดสถานที่ที่เป็นแบบที่ตาบอดไหม มีถนนตัดผ่านหรือเปล่านะคะ แล้วก็เป็นที่ที่ติดจำนองไหมนะคะ ก็อาจจะต้องไปตรวจสอบที่ด้วยตัวเองด้วย แล้วก็คนไหนที่มีที่ทางอยู่แล้วก็ต้องไปดูแลนะ ไม่งั้นจะถูกบุกรุกพื้นที่นะ จากบุคคลข้างๆนะคะ แต่ถ้าเดือนนี้มีคนมาบอกว่าขอยืมโฉนดหน่อยนะ จะไปค้ำประกัน หรือจะไปทำเรื่องกู้ อันนี้ให้ระวังนะ หรือต้องไปตรวจสอบอะนะคะ เอกสารเหล่านี้ยังอยู่หรือเปล่านะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นนะ ถึงจะมีคนเข้ามาแต่ก็เป็นรักสามเศร้านะคะ หรือว่าพัฒนายาก ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ก็ให้ระวังปัญหากัน จะมีความไม่เข้าใจกันนะ เรื่องที่เรื่องทางเรื่องทรัพย์สินเรื่องการเงินนี่แหละ อันนี้ให้ไปปรับ สุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดี คนที่ตั้งครรภ์อยู่ต้องระมัดระวังให้มากที่สุดนะคะ อาจจะมีการผ่าตัดเกิดขึ้นด้วยนะ คนที่เกิดนะคะ ในช่วงวันศุกร์นะ จะเป็นเดือนที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น คือบางคนเปลี่ยนงานย้ายงานเนี่ย ที่ผลของไพ่การปรับเปลี่ยนเกิดขึ้น ก็ถือว่าการเปลี่ยนแปลงที่จะยังส่งผลดีอยู่ หรือบางคนขายกิจการออกไปนะ หรือบางคนก็เหมือนกับว่าเจ้าของกิจการเนี่ยขายออกไป เราต้องมีหัวหน้าใหม่ไง มันก็เหมือนกับจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ หรือว่าเกิดสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ แต่ถือว่ามันยังส่งผลดีกับเรื่องของงานอยู่นะ ปัญหาที่เข้ามามันจะสิ้นสุดเร็วนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดโอกาส หรือยังมีคนเข้ามาสนับสนุนคนที่เกิดวันศุกร์อยู่ ส่วนเรื่องของการเงินจะเป็นเดือนที่เป็นทุกขลาภนะ แต่ถือว่ารายได้การเงินนี่จะยังส่งผลดี คือบางคนเนี่ย การเงินเนี่ยมันได้มาจากการซื้อขายแลกเปลี่ยน คือต้องขายทรัพย์สินไปแล้วได้เงินมา หรือไปทำเรื่องกู้นะคะ แล้วก็ได้เงินมาลงทุน มันจะเป็นอย่างนี้นะ คนวันศุกร์นะคะ แต่ถ้าถามว่าถ้ามีปัญหาหนี้สินน่ะ จะสามารถแก้ไขปัญหาไปได้ไหม ก็แก้ไขไปได้นะคะ แต่ก็อยากให้ยืนบนความรอบคอบนะ ก็ไม่ควรเคลื่อนไหวด้านการเงินเหมือนกัน แล้วก็ไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงิน เพราะยังมีอิทธิพลของไพ่การถูกหลอกถูกโกงเข้ามาอยู่นะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ คนโสดมีโอกาสพบรักต่างวัยนะ เป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้น อย่าเพิ่งรีบร้อน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ก็เป็นความรักที่ต้องไปปรับกันนะ มองว่ายังปรับกันได้แหละ แต่ว่านะคะ ความสัมพันธ์รักนี้ต้องเติมความหวานกันให้มากๆหน่อย สุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะ อาจจะมีเรื่องของการเจ็บป่วย เรื่องของการผ่าตัดเกิดขึ้นนะคะ คนที่อายุน้อยกว่านะคะจะนำโชคในเรื่องของการเงินมาให้นะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์นี้เด่นเรื่องความรักนะคะจะเป็นเดือนที่มีความสุขเป็นเดือนที่มีเสน่ห์มากๆแล้วก็มีโอกาสที่จะพบรักแท้นะสำหรับคนโสด คือไปพบรักทางสื่อออนไลน์แหละแต่เป็นความรักที่หวานชื่นส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็เป็นความรักนะคะที่มีความสุขมากๆเลยอาจจะมีงานวิวาห์งานมงคลนะคะหรือมีข่าวดีเกิดขึ้นหรือการฉลองครบรอบการแต่งงานแบบนี้ หรือว่าคู่ครองคนรักก็อาจจะนำในเรื่องของข้าวของมีค่าหรือของขวัญมาให้ด้วยนะคะอันนี้ก็มองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆคือบางคนเนี่ย ได้รับ ในเรื่องของแพ็กเกจนะไปเที่ยวไปฮันนีมูนแบบนี้ก็ได้นะอันนี้ถือว่าจะดีกับเรื่องของความรักนะคะการงานก็ดีค่ะนะธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับการบริการทุกรูปแบบงานด้านสื่อออนไลน์นะคะก็ถือว่าได้รับการตอบรับคนที่ว่างงานไปสมัครงานนะจะสมัครงานง่ายส่วนคนที่ทำงานที่เป็นธุรกิจของครอบครัวอันนี้ก็มองว่าเด่นเหมือนกันนะคะ การเงินก็รายได้ดีมีสภาพคล่องแหละนะคะก็ถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่มีความสบายใจนะคะมีเงินให้ใช้จ่ายได้อย่างฟุ่มเฟือยนะคะแต่อย่าใช้จ่ายมากจนเกินไปนะก็ควรที่จะวางแผนการเงินให้อยู่ในกรอบด้วยนะคะจะได้ไม่ใช้จ่ายในเรื่องที่ไม่เกิดประโยชน์เยอะเกินไปคือเดือนนี้มีความสุขอะนะคะแล้วก็มีเงินให้ใช้ให้จ่ายด้วยก็ถือว่าไม่ได้ผิดอะไรนะคะฉะนั้นก็ดีทั้งเรื่องงานการเงินแล้วก็ความรักจะเป็นเดือนที่เรามีเสน่ห์ด้วยนะใครเห็นใครก็รักใครเห็นใครก็หลงเสน่ห์นะคนวันเสาร์เนี่ยนะคะฉะนั้นก็อาจจะต้องไปพยายามกระตุ้นกับเรื่องของการทำงานให้มากๆนะคะก็จะส่งผลดีมากขึ้น ก็เป็นกำลังใจให้นะสำหรับคนที่เกิดปีมะโรงเดือนนี้งานมันก็ยังยากมันยังมีปัญหาให้ต้องแก้ไข แต่ถ้าเกิดว่าเรากำลังจะเปิดร้านแล้วร้านมันไม่เสร็จเนี่ย มันก็คือสถานการณ์และเวลาไปติดต่องานนะคะก็จะไปเจอคนที่อารมณ์ร้อนมากๆหรือว่าคนที่เข้ามาซื้อสินค้าหรือใช้บริการนี่ก็โอ้โหเป็นคนที่เหมือนกับว่า พูดจานี่กระโชกโฮกฮากเลยนะอาจจะทำให้คนที่เกิดปีมะโรงนี่ต้องใช้ความอดทนนะคะค่อนข้างเยอะสักหน่อยนึง แต่ก็จบลงนะคะด้วยความสำเร็จนั่นแหละนะคะฉะนั้นเราต้องพยายามนะคะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะวันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำมาประกอบกิจการงานได้นะคะหรือเป็นวันที่มงคลเนี่ยก็คือวันอาทิตย์ วันเสาร์ วันจันทร์ วันพุธ วันพฤหัส ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะก็คือ วันอังคาร และก็วันศุกร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไร ไพ่แสงสุขก็บอกว่าการทำงานเป็นเดือนที่เกิดโอกาสกับคนที่เกิดปีมะโรง ฉะนั้นอย่าปฏิเสธโอกาส กับเรื่องของการทำงานหรือธุรกิจที่เราไปคุยอยู่แล้ว หรือโอกาสที่ได้มานะคะ อาจจะต้องลงไปนะคะ ยื่นข้อเสนอให้มากๆหน่อยนะคะ เพราะว่าอาจจะถูกปฏิเสธบ้างแหละ หรือต้องปรับปรุงในเรื่องของการทำงานบ้างนะคะ ฉะนั้นต้องใช้ความอดทนนะ ฉะนั้นมันก็จะเป็นในแนวที่เหมือนกับว่าถ้ามีโอกาสแล้วเราต้องพยายาม อย่าปฏิเสธในเรื่องของการทำงานที่เกิดขึ้น หรือโอกาสที่ได้รับ สอง งานที่ได้รับโอกาสมานะคะ ต้องเป็นงานที่เราต้องลงไปนะคะ พยายามอย่างเยอะๆ เพราะมันจะไม่ได้ง่ายอย่างที่คนที่เกิดเป็นมะโรงนะคะ คิดเอาไว้นะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนี่เป็นการเตือน จะมีปัญหาค่าใช้จ่าย จะมีคนเข้ามาหลอกลวง นะคะ ทำให้คนที่เกิดเป็นมะโรงเนี่ยมีภาระหรือหนี้สินผูกพันนะ โดยเฉพาะเรื่องของการค้ำประกันเรื่องของ การเงินสัญญาต่างๆ ต้องรอบคอบปัญหากฎหมายด้านคดีความต้องระวังเลย จะเกิดปัญหาค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะคะฉันยังต้องรอบคอบเรื่องของการเงินอยู่นะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ ไพ่แสงสุขบอกคนโสดนี่มีโอกาส ที่จะพบรัก มีโอกาสที่จะได้พัฒนาอันนี้ตรงกัน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรกันก็ตาม ก็จะกลับมาปรับกันได้ หรือว่ากลับมาให้เกียรติกันหรือยอมรับฟังนะ ทำให้เรื่องของความรักนะคะ กลับมาดีมากขึ้นค่ะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุจากการเดินทาง การตกจากที่สูง การสะดุดหกล้มนะคะ จะเกิดขึ้นนะ นี่ให้ระวังนะ เรื่องของการปวดกระดูกไขสันหลัง หรือปวดกระดูกกล้ามเนื้ออาจจะเข้ามานะคะ ฉะนั้นสุขภาพก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีนะคะ ช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนนะ อาจารย์ก็เสียงเปลี่ยนเหมือนกันนะคะ อาจารย์ต้องดื่มน้ำพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ